ตอนนี้นะครับเรามาดูรถโลตัสที่ส่งมาให้อู่ช่างเสิร์ชนะฮะผมต้องบอกก่อนว่าเป็นอู่ที่ซ่อมเกี่ยวกับ Mercedes-Benz ด้วยนะครับแล้วก็โลตัสด้วยเป็นอู่ที่เก่าแก่สำหรับเจ้าโลตัสนะฮะหลายๆคนเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้จักช่างเสิร์ชนะครับแต่ถ้าเป็นมือเก่าๆที่เล่นโลตัสกันมาหลายๆรุ่นนะฮะก็จะรู้จักอู่ซ่อมโลตัสช่างเสิร์ชที่นี่นะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ได้คุยพูดคุยกับช่างเสิร์ชช่างเสิร์ชบอกว่าเขาขอไม่ไม่ออกกล้อง ก็บอกว่าเขินเขินแต่เขาดูเป็นแฟนคลับเราโอ้ขอบคุณมากๆนะฮะก็ได้ความรู้เบื้องต้นนะฮะก็เดี๋ยวรถผมเนี่ยจะเริ่ม ไล่ระบบแอร์ก่อนแล้วก็ดูระบบเครื่องต่างๆแล้วค่อยเก็บต่างๆนะครับเมื่อกี้ถามว่าอะไรชิ้นนี้ไหมมีไหมมีไหมมีครับถ้าใครเล่นโลตัสแล้วอยากจะทำเดิมหรือเก็บรายละเอียด แวะมาที่อู่ช่างเสิร์ชได้เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์เบอร์โทรศัพท์ให้แล้วกันแล้วบอกมาจากแชมป์สามร้อยแล้วกันฮะเขาจะให้ข้อมูลแบบชัดเจนในการทำรถหรือเริ่มเล่นรถ โลตัสนะฮะจะได้ไม่ต้อง รู้ไว้ไม่โง่นะครับเพราะว่าช่างเสิร์ชเป็นคนช่างคนหนึ่งที่คร่ำหวอดกับเจ้ารถโลตัสนะฮะนี่ที่นี่ก็จะมีโลตัส ทูอีเลเว่นครับ ซึ่งก็ rare item ครับหายาก แล้วก็ เอส พี ครับ สวยจัดอะแต่เขาบอกแล้วว่าเมื่อกี้ได้พูดคุยก็บอกว่าขับขี่ไม่ดีนะแชมป์แต่ถ้าคนเล่นแบบชอบแบบรถที่แบบไม่เหมือนใคร แล้วก็ดิบแล้วก็รักในโลตัส จบหมดกับรถรุ่นนี้ครับราคากำลังขึ้นอยู่นะแชมป์เขาบอกแบบนี้ครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อแล้วกันในช่วงต่อไปว่ารถคันนี้จะต้องทำอะไรบ้างเก็บงานอะไรบ้างอยากรู้ข้อมูลอะไรเดี๋ยวเราจะไขข้อข้องใจให้เดี๋ยวจะสอบถามช่างเสิร์ชให้ว่าข้อดีข้อเสียแล้วก็การทำรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีบิลให้ดูว่าค่า service ค่าดูแลแพงขนาดไหนหรือถูกขนาดไหนครับ นี่ช่างเสิร์ชนะครับเขินแต่ก็ต้องลากมาฮะ นี่คือ เอส วัน ตัวแรกหายากผมเคยเห็นสีเหลืองคันหนึ่งแล้วคันนี้คันหนึ่ง ในเมืองไทยน่ามีไม่กี่คันใช่ไหมช่างเสิร์ช
ใช่ครับ
นี่คือตัวแรกครับ ของ rare ของ rare เครื่องน่าจะเป็นเครื่องโรเวอร์อยู่ป่ะครับ
ครับเครื่อง K Rover
เครื่อง K Rover เครื่อง K Rover ซ่อมยากกว่าไหมครับ
ยากไม่ยากแต่ว่า
อะไรไม่มี
มีน้อยแล้วก็ ชอบ overheat เพราะว่ากระบอกสูบมันบาง แต่เขาก็มีชุด kit
ก็ยังซ่อมได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ต้นฉบับวีเมาส์ ไง
ต้นฉบับวีเมาส์
พวกไฟพวกอะไรนะยังสวยอยู่เลยคันนี้
คลาสสิกอ่ะ
หายากนะ ตอนนี้ราคาแพงแล้วนะ ที่ จี สามห้า พี่อ้นมีอยู่คันหนึ่งพี่อ้นกับพี่เป้ สีเหลือง มีอยู่คันหนึ่งนี่ดีกว่า สำหรับใครที่ดูอยู่ Benz เอส แอล นะฮะ ที่นี่เขารับย้ายรถด้วย อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วเขาเรียกอะไรนะ ประตูเนี่ย กระจกหล่น หลังคาแก้ว นะครับ นี่เป็นไงช่างเสิร์ชเปิดให้ดูด้วยครับ ไม่พูดเยอะนะเครื่องเป็น เอส แอล ห้าร้อย ตัวใหม่
สามสามสองศูนย์
อันนี้ สามสองศูนย์ ใช่ไหมครับ เป็น สามสองศูนย์ ครับ เครื่องตัวเดียวกับ S Class อย่างนี้ค่าทำคันเท่าไหร่ครับ ถ้าให้ช่างเสิร์ชมาประมาณคร่าวๆก็ได้ครับ สมมติว่าผมมี Benz เอส แอล คันนึงเป็น สามร้อย เอส แอล ห้าร้อย เอส แอล อยากจะบิ้วเป็นแบบเนี้ย รวมให้หาของเลยครับ
สี่แสนห้าแสนบาท
เฉพาะตัวของใช่ไหมครับแล้วค่าแรงต่างหาก
ใช่ ต่างหากผมจะมีเกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องหลาย ๆ อย่างอุปกรณ์ให้
ตีไว้ไม่เกินเจ็ดแสนนะเพราะว่าค่าสีก็ต้องมีทำทั้งระบบ ย้ายย้ายระบบโฟระบบไฟก็แสนกว่าบาททั้งหมดนะแสนกว่าบาท
ใช่
อะไร ตัว body สี่แสนถึงสี่ถึงห้าแสนแล้วกัน แล้วแต่
ใช่
ค่าของของญี่ปุ่นเราไม่สามารถตอบได้หรอกว่าตอนนี้จะสามแสนหรือสี่แสนหรือห้าแสนเตรียมไว้เจ็ดแสนครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็จะได้แบบนี้ครับ หลังคาแก้วบานหนึ่งก็เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้หลังคาแก้วต้องมีแสนห้าสองแสนครับ
โดยประมาณ
โดยประมาณครับ
ยาก
ตอนนี้ตังหายากกว่าครับ ของหาไม่ยากนะ แต่ตังหายากกว่าครับ อ่ะ เราไปดูโลตัสกันต่อ แต่ส่วนใหญ่ใส่ล้อ โอ แซด กันหมดเลยนะ
อันนี้เป็น O S โอ S จะเป็นล้อ โอ แซด มาจากโรง
อ๋อ เฮ้ย เราก็นึกว่าเป็นล้อแต่ง เป็นล้อจากโรงงาน
ได้ ถ้าเอฟ
เอสโฟร์เอส
โฟร์อ่ะถ้า เอฟ โฟร์ ถึงจะเป็นล้อ
ล้อธรรมดา
ธรรมดาแล้วก็ใส่ล้อ F ล้อแบบ
อย่างนี้เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่ครับสำหรับ เอส โฟร์ เอส ครับ
เอฟ โฟร์ เอส สองล้านสตาร์ทสองล้านห้า
สตาร์ทสองล้านห้า ถ้าล้านกว่าบาทจะเป็น S ผิดใช่ป่ะครับ
เอฟ โฟร์ ธรรมดา
ธรรมดาตัวแรก
อ่าสังเกตเขาจะดูป้ายข้างๆกระจกอันนี้เป็น
ครับ
เอส โฟร์ เอส
ครับ เราแอบเห็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ครับ ขออนุญาตเลยนะฮะ เราเดินแล้วตอนนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี Evo ป่ะครับคันนี้
โอ้ย
หรือว่า Cosworth
โอ้ยโคตรมา
ฝั่งนู้นก็มี
โอ้ย
โห
โคตรมา
ร้องว้าว
ลิ้น ลิ้นหน้านี่ยังมา
อันนี้สองจุดสามสิบหก
ดูล้อดิ สิบหกวาล์วใช่ป่ะครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็น Evo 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 สองจะเป็นตัวนี้
อันนี้ part ใช่ไหมครับ
ใช่ Evo สอง
ชอบล้อหรือหน้ามาก อืม บี ที เอ็ม อลังการมาก
บี ที เอ็ม จัดเลย
อันนี้ตัวแรกใช่ไหมครับ
เอฟ โฟร์ เอส เหมือนกันนะ เอฟ โฟร์ เอส
คือหาที่ไหนไม่มีที่นี่แม่งจอดเต็มเลยอ่ะ ใช่ ก็ดูความเก่าแล้วกันว่าเขาทำรถมานานหรือเปล่านะครับ ไม่ได้อวยว่าดีนะ ก็ลองมาสัมผัสดูนะครับ เพราะว่าผมก็รู้จักช่างเสิร์ชมาน่าจะแปดเก้าปีสิบปีแล้ว มาหลอกหาเขาเรียกนะมาหลอกถามข้อมูลเขาเยอะ ซื้อโลตัสได้เพราะเขาเลยแหละถามข้อมูลเขาเยอะก็ให้ข้อมูลดีแล้วก็อะไรมีเยอะสำหรับใครที่ดูอยู่อยากจะเล่นโลตัส เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นนะฮะ
นี่โลตัสรุ่นอะไร
นี่เซฟิโลครับ ถ้าจะเอาแรงไปที่อื่นฮะถ้าจะเอาเนี้ยบเอาเนียนก็มาที่นี่เพราะว่าเขาขายความ
แปลงอ่ะแปลง
original ตั้งเสิร์ชเปิดมานานนะครับอู่
สิบปีเลย
สิบปีแล้วก็ประมาณนั่นแหละที่กูมานั่นแหละแปดเก้าปีครับผมมาจอดโลตัสเต็มไปหมดเลยครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่เสิร์ชมากๆแล้วเดี๋ยวมีอะไรข้อมูลอัปเดตกันนะพี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็สำหรับใครอยากจะมาทำเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้แล้วก็โทรมาช่างเสิร์ชบอกว่าแชมป์สามร้อยแนะนำมานะอย่าลงบิลกูนะกูยังจ่ายเงินสดอยู่เลย ไปเป็นคันครับกลับเป็นอะไรครับอันนี้คือไฟท้ายที่ แอล อี ดี เสียนะครับก็เดี๋ยวจากการไปส่งที่ร้านเดียซีนอนนะครับอันนี้ก็ส่วนของไฟหน้าเดี๋ยวเราไปให้เดียซีนอนขัดให้นะครับก็ขอเก็บรายละเอียดนิดนึงแล้วส่วนของกระดองนี้เราเอากระดองกลับมานะฮะรอยกระดองเนี่ยมีรอยร้าวจากการใช้งานบ้างนะครับเนี่ย เพราะมันเป็นไฟเบอร์ นะครับ ก็มาเก็บรายละเอียดเดี๋ยวเราส่งไปที่ แอล พี นะครับ Luxury Park แต่วันนี้ยังโทรหาไม่รับเลยนะทั้งวันเลยยังโทรไม่รับเลยเนี่ยสภาพ เป็นรอยบ้างเดี๋ยวเราจัดการซ่อมครับ รอยน้ำนะครับ ค่อยๆเก็บงานไปครับมันก็คงจะสวยเหมือนเดิม วันออกห้างแหละครับถ้าเราใส่ใจในการเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังจะ เอาไฟหน้า โลตัสนะครับ คู่หน้าทั้งคู่แล้วก็ไฟท้ายคู่หลังครับที่ไฟ ของ แอล อี ดี เนี่ยมันไม่ติดนะครับไปที่ร้านเดียซีนอนนะฮะกำลังเดินทางไปร้านเดียซีนอนเนี่ย เปิดอยู่สองสาขาสาขาหนึ่งอยู่ตรงข้ามกับสายใต้ใหม่นะครับส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยตั้งอยู่ตรงกาญจนาภิเษกซอยเก้าถ้าจำไม่ผิดนะครับอยู่เลยพาซิโอไปครับก็จะเป็นร้านอยู่ข้างกับสนามปิงปอง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ละกันร้านเดียซีนอนเนี่ยจะเป็นร้านที่ ดังในโซเชียลเหมือนกันเพราะว่าพี่ดีเจเพชรจ้าเนี่ยเข้าไปทำที่ร้านนี้ถ้าใครเคยเห็น vlog ของที่ดีเจเพชรจ้านะครับก็จะเป็นคนฟื้นฟูโคมโตโยต้าซูเปอร์ที่พี่เพชรจ้าซื้อผมไปนะฮะเดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้นะครับแล้วก็ทำเนรมิตรถเต่าให้กับพี่เพชรจ้าครับวันนี้ผมก็เลยนำไฟของ รถโลตัสของผมเนี่ยไป ฟื้นฟูสภาพให้กลับมาเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับก็เดี๋ยวจะลองดูว่าทำออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรครับ เอาไฟมา recheck นะครับ เราไปดูสภาพก่อนทำนะครับ มันก็จะขุ่นๆอย่างนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็เดี๋ยวแปลงปริ้นใหม่ให้มันติดครบรอบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอวันเสร็จ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันอีกทีหนึ่งว่าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวพาเยี่ยมชมที่ร้านเขาด้วยแล้วกันครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ อาร์ บี ครับ ตอนนี้เราก็เอากระดองโลตัสมาเก็บงานนะครับ ไอ้ตรงที่คาร์บอนมันแตกเก็บให้เรียบร้อย ครับ เดี๋ยวดับไฟนะครับ
วันนี้มาเอากล่องครับ กล่องมันมีเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวไป
ปิ้นปิ้นขาดอ่ะ
ให้เฮียรักซ่อม ไปอัปเดตสภาพกันหน่อยดีกว่า เมื่อกี้ก็คุยกับช่างเสิร์ชนะครับ ช่างเสิร์ชบอกว่าโลตัสเนี่ยซ่อมง่าย อย่าเครียดว่ามันจะยากนะครับ ก็รถผมเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ เหลือแค่เซ็นเซอร์ตัวเมื่อกี้เป็นเซ็นเซอร์ที่สั่งให้ตัดแอร์ตัดแอร์ทำงานพัดลมทำงานนะฮะ ตอนนี้ก็ต่อตรงทั้งระบบใช้ได้หมดแล้ว แต่เซ็นเซอร์ตัวนี้มันมีอาการปริ้นเสียนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งไปที่อู่เฮียรัก เป็นร้านเครื่องเสียงที่เขาทำเกี่ยวกับพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว ให้เขาช่วยแก้งานให้ ใกล้จะออกมาทางงานแล้ว
ทำอะไรไปมั่งอะ
ทำระบบแอร์ทั้งระบบเลยครับ หนึ่งระบบ แล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เซ็ตเครื่องทั้งหมด ไล่เช็คทุกอย่าง ที่ให้สมบูรณ์เขาบอกว่าทำเสร็จขับเชียงใหม่ได้เลย ขับเชียงใหม่สู่ไฮกูลกกลับได้เลยครับ แต่คือถามกูไหมว่า <laughs> คุณจะไปไหวไหม
กูจะขับไหม
ก็ได้คุยเรื่องราวเก่าๆนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าโลตัสเนี่ยตอนที่เขาไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยช่างเสิร์ชไปอยู่ที่อังกฤษนะ ไปเรียนรู้การทำงานของรถโลตัส โลตัสเป็นรถที่ไม่ได้ขี้เหร่และเป็นรถที่ขับดีนะฮะ แต่ด้วย การที่อะไหล่มันหายากด้วยนั่น ก็ทำให้ราคามัน drop ลง แต่ณตอนนี้มันมีโลกอินเทอร์เน็ตเข้ามาเชื่อม จนทำให้ รถเนี่ยสามารถที่จะมีอะไหล่มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจอยู่โลตัสไม่ต้องกลัวนะ เป็นรถที่น่าจับตาอยู่หนึ่งรุ่นที่น่าใช้และราคาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสวิงไม่มีไม่แบบ เอาง่ายๆอย่างเนี้ย เอส พี เนี่ยราคาแม่งขึ้นแล้วอะ อีแลนขึ้นแล้ว นี่ก็ขึ้นแล้ว อย่างเนี้ยมี ห้าหก คันในประเทศ เอส วัน ตัวเครื่อง lower lower นะครับ ก็ได้ความรู้จากช่างเสิร์ชเยอะนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจโลตัสก็ติดต่อช่างเสิร์ชเหมือนเดิมที่ผมบอกนะฮะ เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ ถ้าเขาว่างเขาตอบแน่นอน แล้วเขาทำรถอย่างนี้เลย เพราะว่าเขารายละเอียด ผมไม่รู้หรอกว่าเขาทำดีที่สุดในประเทศไทยไหม แต่ความรู้สึกที่ผมทำผมประทับใจในเรื่องรูปภาพ การให้ข้อมูล ไม่รู้คือบอกไม่รู้ รู้คือบอกรู้ ไม่ได้แบบว่าอุ้ยตั้งตนตัวเองเป็นเกจิอาจารย์ เพราะกูเก่งกูทำมาเยอะ ไม่ใช่ครับ เขาบอกในสิ่งที่เขารู้ อะไรที่เขาไม่บอกเดี๋ยวเขาจะหาข้อมูลมาให้ ก็สำหรับใครที่สนใจรถโลตัสหรือเบนซ์อย่างเงี้ย อย่างรถเบนซ์เนี่ยเขาก็ทำจริงๆเขาทำเบนซ์เป็นหลักอยู่แล้วนะ ส่วนโลตัสเนี่ยเขามีโอกาสได้เข้าไปอยู่ที่อังกฤษเลยเขาเล่าให้ฟัง เขาก็เลยรู้เรื่องรถโลตัสในรุ่นพวกนี้ที่เขา service มานะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจรถโลตัสนะฮะ มีหลายอู่ ไม่ต้องมาอู่ช่างเสิร์ชก็ได้ สามารถโทรถามได้เลย เขาเป็นคนหนึ่งที่ผมการันตีว่าเป็นคนหนึ่งที่ nice มากๆนะฮะ ในการที่ จะสอบถามเรื่องรถนะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันอู่เบนซ์ช่างเสิร์ชครับ นี่ไฟหน้าหมองใหม่กิฟ ดูดิ ครบ